ไปดูกันที่นี่บ้าง บ้านน้ำเชี่ยวค่ะ เป็นชุมชนเล็กๆในจังหวัดตราดนะคะ ที่ซ่อนเสน่ห์แห่งพหุวัฒนธรรมเอาไว้ ไม่ใช่แค่เพียงเป็นแหล่งรวมของผู้คนจาก2ศาสนา3วัฒนธรรม แต่ยังเป็นตัวอย่างของความกลมเกลียวที่หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์แบบ ชาวไทยพุทธและไทยมุสลิม และไทยเชื้อสายจีนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขค่ะ
ที่นี่ก็คือเป็นชุมชนสองศาสนาสามวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกัน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของตำบลน้ำเชี่ยว ซึ่งเป็นตำบลเล็กๆ แต่อยู่ร่วมกันโดยมีสามศาสนา ก็ไม่ได้เป็น
พี่ทิพาชาวมุสลิมที่บ้านน้ำเชี่ยวจังหวัดตราด
เหมือนพี่น้องกัน
กำลังพาเยี่ยมชมศาลเจ้าพ่อน้ำเชี่ยวและเล่าถึงประวัติความเป็นมาของชุมชน
ที่นี่เป็นศาลเจ้าพ่อ ที่น้ำเชี่ยวจะเรียกว่าศาลเจ้าพ่อน้ำเชี่ยว เป็นที่สักการะของชาวจีน เชิญค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ
ที่ไม่มีการแบ่งแยกศาสนาและวัฒนธรรม แต่ชุมชนเลือกที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีและสันติสุขเพื่อสร้างชุมชนท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนที่ใครๆก็อยากมาเที่ยวและมาสัมผัส
เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปนะ เราจะเห็นบ้านพุทธกับบ้านอิสลามอยู่ด้วยกัน มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันอ่ะ อันนี้เดี๋ยวขึ้นไปเราจะเห็นอันนี้ชุมชนสองฝั่งจะอยู่ร่วมกันคือพุทธมุสลิม รวมถึงจีนด้วย
เช่นเดียวกันกับสะพานวัดใจ สะพานเชื่อมสองฝั่งคลองที่เชื่อมต่อศาลเจ้า มัสยิดและวัดไว้ด้วยกันหากใครมาที่ชุมชนน้ำเชี่ยวแห่งนี้จะได้เห็นถึงมิตรไมตรีของชาวบ้านที่เกื้อหนุนกัน ไร้ความต่างของศาสนาพุทธและอิสลาม
ทำงานร่วมกันอยู่ด้วยกันคือเราไม่แบ่งพรรคแบ่งพวก มีอะไรเราก็แบ่งกันเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะเราไม่เอาศาสนาหรืออะไรมาเป็นเครื่องแบ่งแยกอ่ะคืออยู่กันได้อ่ะก็รักกันดีอ่ะก็เหมือนว่า ครอบครัวหนึ่งสมมติว่าตัวเองมีลูกและเราก็มีลูกชายอย่างเงี้ยก็ไปได้กับลูกตัวเองมันก็เลยกลมกลืนกันหมดไงก็คือบางทีเช้าเช้าพระมาเดินบาตรเราก็เห็นแล้วพระเขามาเดินบาตรของเราว่าเย็นได้ยินเสียงอาซานก็แสดงว่าละหมาด มีอะไรเราก็คุยกันอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีปัญหาจนที่อื่นน่ะ อย่างภาคใต้เงี้ยเราทำการท่องเที่ยวเขาก็มาดูเรานะว่าเราอยู่กันยังไงถึงไม่ทะเลาะกัน สามัคคีกันอย่างเงี้ย เหมือนอย่างมีเรือ เราทำโฮมสเตย์ทำเรืออย่างเงี้ยถามว่ามีพุทธไหมมีโฮมสเตย์ก็ บ้านพุทธก็มีคนที่ทำงอบก็คนพุทธถามว่าเราช่วยเหลือกันไหมช่วยมีอะไรเราจะปรึกษากันอ่ะ คือคุยกันอ่ะเราสร้างรายได้ทำท่องเที่ยวนะสร้างรายได้ให้คนในชุมชน
สิ่งที่แสดงออกมาได้อย่างชัดเจนและแสดงให้เห็นถึงความแนบแน่นของชุมชน คือการอยู่ร่วมกันแบบข้ามศาสนา ที่นี่ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเพราะคนในชุมชนมีความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกัน ส่งผลให้ความสัมพันธ์ของพี่น้องต่างศาสนาสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น นอกจากความสามัคคีแล้วบ้านน้ำเชี่ยวยังเป็นต้นแบบของการพัฒนาชุมชนผ่านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ชาวพุทธและมุสลิมช่วยกันขับเคลื่อน
อันนี้เป็นหอดูนกนะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน จะได้เห็นวิวข้างบนหมดเลย มุมธรรมชาติ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเนี่ย เมื่อก่อนเป็นไม้นะเนี่ย ตอนนี้เทศบาลก็ทำเป็นปูน
ที่เนี่ยคือคนจะรู้ในเรื่องของจุดเด่นของเรานะว่าเป็นในเรื่องของ1 2ศาสนา3วัฒนธรรมก็มีพุทธมุสลิมจีนจริงๆแล้วที่นี่ก็คือเหมือนว่าถ้าสมมติเดินเนี่ยเราจะมองไม่ออกเลยว่าบ้านไหนเนี่ยพุทธ จีนมุสลิมอะไรเงี้ยมันอยู่จนเป็นเหมือนวิถีเดียวกันที่นี่จะไม่พูดกันในเรื่องของศาสนาเหมือนกับว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าของใครก็ดีนะเพราะฉะนั้นก็เลยอยู่กันอย่างสันติไม่เคยทะเลาะกันความที่มีจุดเด่นพวกเนี้ยเราก็เลยหยิบยกมาทำเรื่องของท่องเที่ยวที่นี่รับนักท่องเที่ยวแบบ เหมือนคนที่มาเป็นญาติคนที่มาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนฉันมาเที่ยวบ้านญาติญาติพี่น้องมีอะไรเราก็จะให้กินของอาหารทุกอย่างก็จะเป็นของพื้นถิ่นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้คนเนี่ยอยากมาตอนนี้ก็เลยกลายเป็นท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่นี่ได้รางวัลเรื่องเวลเนสเป็นระดับประเทศนะเราอยู่ในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นมุสลิมกับพุทธต้องเข้ากันได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้คนที่อื่นมาดูงานเรื่องของความอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขอยู่ได้ยังไงก็คืออยู่จากการที่จริงๆเราเหมือนรักกันอยู่ร่วมกันจนเหมือนกับถ้าไม่แยกเราเหมือนเนื้อเดียวกันด้วยซ้ำไป
บ้านน้ำเชี่ยวแห่งนี้ไม่ใช่แค่เพียงสถานที่แต่คือสัญลักษณ์ของความเข้าใจการเคารพซึ่งกันและกันและการอยู่ร่วมกันของคนหลากหลายศาสนาและวัฒนธรรม ที่นี่จึงไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวแต่ยังเป็นต้นแบบของสังคมที่มีความกลมเกลียวอย่างแท้จริง ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน